สูงมาอยู่นำนี่
สิบห้าสิบหกปีค่ะ
สาวเป็นสาวแว้ง
แม่นกำลังสิเป็นเด็กน้อยขึ้นใหม่ผู้สาว
เอาขึ้นใหม่
ไปอยู่นำไปอยู่นำแม่แล้วจังมีผู้พามาว่าซั่นที่แรก
ไปอยู่แม่ไปอยู่นำแม่แล้วแม่ก็เอาไปถิ้มไว้นำพ่อใหญ่แม่ก็หนีไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็
โอ้ แต่ว่า
คือหนูนอนหลับแม่ก็ลักหนีเลยอ่ะบ่อยากให้ลูกตาม
เออแสดง
ลูกนอนหลับตื่นขึ้นมาน่ะบ่เห็นแม่ก็แบบแม่ไปแล้ว
แบบมีเหตุจำเป็นของเพิ่นล่ะเนาะ
ก็ อยู่นำพ่อใหญ่ อยู่นำพ่อใหญ่ได้ประมาณบ่โดนดอกอยู่ก็อยู่แบบ
พ่อใหญ่นี่ที่อยู่กาฬสินธุ์นี่ติ
พ่อใหญ่ก็มีเมียใหม่เนาะก็เป็นแม่แม่เลี้ยงแม่ใหญ่เลี้ยงก็อยู่ยากยากอยู่ อยู่ยากอ่ะอยู่แบบลำบากลำบนเก็บผักบุ้งขาย
แล้วเจสุเข้า
งมบักหอยขาย
วงการ ตั้งแต่ อายุน้อยก็อุ๋งอิ๋งพุ่นตัวนี้ซั่น
สิบห้าปี
น้อยกว่าเก็บผักบุ้งขายเก็บบักหอยไปขาย เลยก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดน้อชีวิตเจ้าของก็มักร้องมักรำอยู่ตั้งแต่ใดแต่ก็บ่มีโอกาสได้เข้าวงการ
ครับ
บัดนี้พออีแม่หนี อยู่นำพ่อใหญ่ก็อยู่แบบทุกข์ทุกข์ยากยากลำบากใจ สิกินข้าวแต่ละคำก็ต้องน้ำพาน้ำตาพาลงท้อง
ป๊าด
ซะก่อน โอ๊ย สิไห้
เอามันผ่านมาแล้วล่ะ
มานี่ มานี่ก็เลย พอมีเอื้อยผู้หนึ่งบ่รู้จักกันชวนหนูหนีหนูก็เลยหนีหนีจากพ่อใหญ่ ได้เงินพ่อใหญ่ให้เงินติดโตไปเที่ยแรก
อืม
ไปอยู่นำหมอลำบอกพ่อใหญ่สิไปอยู่นำหมอลำแล้วเด้อเอื้อยชวนจักเขาสิพาไปขายหรือไปหยังก็บ่รู้คนบ่รู้จักกันเลยก็ยอมยอมที่สิไปนะพ่อ
ครับครับ เออ เออเออ
พ่อใหญ่ให้เงินติดกระเป๋าไป ในชีวิตสองบาท
โอ
โอ้ย้
ยเป็นสาวนี่นะ
แม่นค่ะ
สองบาท
โอ๊ย ของซะเนาะ
บ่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 เป็นหยังว่าอย่าไปอย่าไปอันนี้มันผ่านมาแล้วเอา สองบาท
พ่อใหญ่ก็เลยให้เงินติดกระเป๋าไปสองบาท ไปอยู่เสียงอีสาน ก็ไปนั่งอยากมีรายได้ก็ไปนั่งปักชุดเย็บชุดเจ้าของแล้วก็เอาชุดไปส่ง
ครับ
แล้วก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะอยู่ไปเรื่อยๆแบบ แบบคือจั่งเด็กน้อยบ่บ่มีเป้าหมายบ่มี ญาติพี่น้องบ่มีพ่อแม่จั่งซี้น่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยไปอยู่นำแม่นก ก็อยู่ไปเรื่อยๆจนว่าพ่อใหญ่ก็ได้เสียพอพ่อใหญ่เสียแล้วก็ พอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ก็ไปซื้อที่ซื้อทาง เอาแม่เอาน้องเอาทุกคนลงมามาอยู่นำกัน
นี่นะครับก็คือจุด เริ่มต้นของเจสุนะครับ ก่อนเข้าวงการ
พ่อแม่นี่บ่มีสมบัติหยังให้คือเหมือนเหมือนเหมือนอยู่แบบ
ลำบากมาก
ก่อนมาเป็นสุสายใยใน
พี่น้องครับโอเค
หัวเดียวกระเทียมกระเทียมลีบ
ปัจจุบัน
เอ้าพ้อกันคลิปหน้าครับ
โตผู้เดียวตอนน้อยน้อยนะ แล้วแบบ ทั้งเรียนไปพร้อมเรียนกศนไปพร้อมเทิงเฮ็ดงานไปนำไม่มีใครส่งเรียน
โอ้พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้เป็นสุสายใยทุกวันนี้ครับ
ต้องต้องเรียนเองจั่งซี้นะพ่อ แล้วก็พอพอพอเพลงมันดังพ่อใหญ่ก็เสีย
อ้าวเราเลยบ่ทันได้เห็นนั่น
บ่ทันได้เอาฮอดพ่อใหญ่มาอยู่นำ ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้รวยหรอกคือเงินหนูก็บ่ได้หลายบาทเขาขายที่ดินให้ประมาณสี่ห้าหมื่น
เออ
ก็ซื้อ ซื้อซื้อให้ให้แม่ได้มาอยู่จั่งซี้นะเอาน้องเอาแม่มาอยู่ว่า ตอนนี้หนูกำลังซื้อที่ให้พ่อให้แม่มาอยู่เด้อน้องอยู่ไสแม่อยู่ไสกลับมาอยู่นำกัน ประมาณพยายามจะสร้างฐานให้ทุกคน
พอ พอตั้งตัวได้ก็ต้าวพ่อแม่พี่น้องมาอยู่นำกัน
ให้ แม่น พยายามสร้างสร้างฐานให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่นำกันตุ้มโฮมกันบ่ให้ครอบครัวแตกแยกแล้วหนูก็อยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆมาก็ โอ้ชีวิตก็ล้มลุกคลุกคลานหลายอย่างเทิงเรื่องครอบครัวเทิงเรื่องส่วนตัวแบบ หลายอย่างคือแบบ
เหตุที่ถามสุปัจจุบันนะเท่าที่ไปที่มาก็คือจังได้ถามกันสุได้มาว่าชีวิตก็คือแต่กี้แต่ก่อนผมจะถามว่าคันสิเอาหมอลำเนี่ยบอกให้เบ้าตันฟังมาตลอดเนาะว่าเอ่อการสิได้เอาหมอลำมานำจากคนหนึ่งมันต้องไปบอกฮอดเงินก็เลยกล่าวมาถึงสุว่าสุที่มีผู้ใดไปบอกว่าล่ะ
หนูอะหนูน่ะ ไม่ใช่เด็กฝาก ไม่ใช่เด็กเส้นบ่แม่นเด็กฝากบ่แม่นเด็กเส้นมาอยู่ มาอยู่หนึ่งล่ะย้อนความจำเป็นที่ย่างเข้าไปสองอยู่ได้เพราะความสามารถ ถ้าตัวเองอยู่ได้อยู่ไม่ได้เพราะความสามารถตัวเอง
แม่น สุดยอด
ตัวเองก็คงจะไม่ได้อยู่นานถึงขนาดนี้ เพราะว่าส่วนมากอะหนูจะเป็นประมาณว่าตัวเองต้อง active ตัวเอง แล้วก็ต้องทำให้ตัวเองดูมีคุณค่าขึ้นไม่งั้น
แม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้คนเห็น เฮ็ดให้คนเห็น
เราจะอยู่ไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าเราเป็นลูกกำพร้ากำพร้าพ่อกำพร้าแม่ยังเบิด แต่ว่าเราเหมือนเด็กขาดความอบอุ่น ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเหลียวแลเลยเด็กคนนั้นไม่มีใครแบบ มองเห็นเลยอ่ะ ประมาณนี้มันมันถูกแบบ มันถูกแบบเหมือนเป็นคนแบบ ไม่ค่อยมองเห็นเลยอย่างเงี้ย เป็นเด็กที่ถูกเมินมาตลอด
เคยท้อบ่ลูกเคยท้อใน
ด้วยความ
จะท้อในชีวิตไหม
เคยท้อแล้วเคยสิโดดฮ้าน โดดฮ้านหลายเทื่อแล้วแต่
ทำไมอ่ะ
ขาข้างหนึ่งเราจะออกไป คือเราก็ไม่รู้จักใคร ไม่รู้จักผู้ใหญ่ ไม่รู้จักผู้ใดที่ คือเราบ่เคยไปสู่โลกภายนอกเราพอเราออกจากอ้อมอกพ่อแม่เราเหมือนเด็กกำพร้าต้องมาสู้อยู่คนเดียวใช่ไหมวันนี้เราก็แบบบ่รู้จักไผแต่สิก้าวขาออกข้างหนึ่งกูสิไปจั่งใดแล้วอีกข้างหนึ่งกูก็ต้องดูแลตัวเอง
คือบอกจะไป
มันก็เลยต้องสู้อดสาสู้อดสาทน
ในในขณะนั้นเนี่ยเคยคิดว่ากูต้องดูแลตัวเองเพื่อเอาตัวรอด
มา ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมว่าเราต้องสู้เราแล้วอีกอย่างเลยทุกวันนี้หนูต้องดูแลตั้งหกเจ็ดชีวิตแล้วนะพ่อ คือหน้าที่ภาระของเรานี่คือ มันไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าหนูไม่เคยจะ
บ่เคยไปบอกผู้ใดจักเทื่อ
ไม่เคยบอกให้ใครฟัง ไม่เคยเล่าความในใจ ไม่เคยบอกใครเพื่อนเพื่อนร่วมงานนี้ก็ไม่เคยไปบอกให้ใครฟังว่า
อืม
กว่าจะมาเป็นสุสายใยทุกวันนี้ได้ แล้วหนูต้องผ่านอะไรมาบ้าง ทุกวันนี้ ถามว่าหนูหนักไหม ไม่มีใครมาถามหนูนะ แต่ถ้าหนูจะบอกความจริงหนักนะ หนูดูแลคนทั้งบ้าน ตัวหนูคนเดียวเนี่ย ดูแลตั้งหกเจ็ดชีวิต พ่อคิดว่าหกเจ็ดชีวิต ถ้าหนูล้มไปคือจบเลยนะ
ฉันตายไม่ได้คือว่าตอนนี้
ตายไม่ได้ เงินเนี่ยส่งทางบ้านตลอด ทุกอย่างคือไม่อยากให้ขาด คือถ้าหันถ้าสิหันไปพึ่งพี่น้อง พึ่งใครไม่ได้เลย ตอนนี้เขาพึ่งเราอย่างเดียว แต่เราพึ่งเขาไม่ได้
ใส่คำบอกเดียวกันก็พอยุทธกับแมตตี้คือกัน ฉันป่วยไม่ได้ฉันตายไม่ได้และฉันจนไม่ได้นะตอนนี้
อืม หยุดไม่ได้
ตัวเองตัวเองยังลำบากอยู่แล้ว แต่ตัวเองก็ยังมีคนข้างหลังที่ตัวเองต้องดูแล
บ่บ่มีผู้ใดฮู้ซ้ำเฮาดอกว่าเฮามีซ้ำใด
ไม่ไม่ไม่
ใช่
เออ แล้วก็บ่เคยบอกหมู่ว่าข้อยบ่มี
คือ ไม่หนูหนูจะเป็นคนที่พ่อเห็นบ่หนูจะเป็นคนที่บ่ค่อยเว้าเรื่องปัญหาเจ้าของ
อืม
อืมคือเราเราเจ็บมาแล้ว
เราเราคือเราผ่านมาหมดแล้วเราแบบ เราบางครั้งถ้าบ่มีคนมาถามนี่ก็คือหนูไม่พูดดีกว่า
อืม
แต่จริง ๆ แล้วอะหนูผ่านมาหมดแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเด้ที่สู้เว้าอยู่นี่
คือความ อัดอั้นตันใจมาหมดแล้ว แฟนคลับ
ดีหยังล่ะดีที่ได้เว้าเว้าให้คนรู้ว่านี่คือแรงบันดาลใจ
นี่คือแรงบันดาลใจ
แฟนคลับเขาก็อาจสิแบบ
เออ
เออมีแล้วล่ะรวยแล้วล่ะ
เออเออเขาเขาจะมองว่าอย่างนั้นเนี่ย
แต่จริง ๆแล้วอะ แต่จริง ๆ แล้วน่ะ เอาจะพูดตามตรงนะคะ ผู้ฮู้ก็ฮู้ผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้
อืม
ผู้ที่เพิ่นฮู้ก็คือแค่ฮู้ว่าทำไมสุสายใยสบายแล้ว
อืม
ถ้าสิเว้าตรงๆก็คือ นั่นมันคือของป๋าสมบัติป๋าบ้านป๋าโรงแรมป๋าใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้สุสายใยก็ยังทำงานอยู่ ยังต้องเลี้ยงคนข้างหลังตั้งเจ็ดแปดชีวิตที่หนูต้องรับภาระอยู่ตอนนี้
อืม อืม
คือแฟนคลับเขาก็แค่ว่ารวยแล้วล่ะบ่ต้องให้แต่จริงๆแล้วก็อยากจะบอกมากเลยนะว่า หนูเนี่ยโคตรลำบากเลย
ครับ
อืม
แค่หนูเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดให้ใครฟังเท่านั้น
นี่คือ ความในใจของสุดสายใย
แต่ปัญหาหนูเนี่ยเยอะมาก
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง กว่าสิมาเป็นพี่สุสายใยซุมื้อนี้แล้วก็ยังสู้คือเก่าครับหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ
ปัญหาเยอะมากกว่าจะผ่านจุดนี้มาได้ คือหนูเป็นคนบ่ค่อยเว้าซื่อ
ท้ายนี่ท้ายนี่
แต่ว่าถ้าทำงานนี่คือทำงาน
นะครับ
คือตั้งใจทำงานแหละ
เป็นแรงบันดาลใจ
ท้ายนี่
ถ้าบอกว่า
ให้
อยากบอก
งาน
เด็กน้อยรุ่นใหม่ใหม่
น้องๆฝากน้องๆรุ่นใหม่ลูก
นะครับ
ที่เข้ามา
เมื่อเขามาเบิ่งแล้ว
ก็พี่
นะครับ
ได้รับรู้ชีวิตจริงของสายใย
สายใยก็อยากจะบอกว่า คนเราอะมันต้องสู้ ถ้าสิคิดว่าเจ้าของอยากอยู่ในสายนี้แล้วต้องสู้ ต้องอดทน ต้องขยันซ้อม ขยันรำ ต้องพัฒนาเจ้าของ
ครับ
อย่าให้ผู้อื่นฝาก
แม่นต้องต้องเจ้าของต้องแสดงความสามารถเจ้าของเอง
เจ้าของต้องแสดงความสามารถของเจ้าของ
ต้องเก่ง ถ้าเราไม่เก่งอะ เราอยู่ไม่ได้
ใช่
ครับ
ในจุดจุดนี้
นะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ
ขอบคุณวิทยาทานจากพี่สุสายใยนะคะ
แม่น
เด็กรุ่นใหม่
เป็น
เป็นประสบการณ์ชีวิตที่
หลาย ๆคนรวมถึงตัวผมนำนะครับก็สิเก็บไปเป็นความคิด
แฟนๆทั้งเราทั้งไห้ครับผม
อัน
มัน
นะครับ
นี้คือ
เป็น
ข้อคิด
ชีวิต
สงสาร
ข้อ
จริงเลย
มากเลย
เตือนใจเตือน
พ่อ
ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย
สตินะครับในการใช้ชีวิตในวงการนี้นะครับ
ชีวิตจริง
ยิ่งกว่านิยายอีก
อัน
แล้ว
สำหรับคลิปนี้ไว้
นี้คือเล่ามา
ก็
ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ
ทั้งเบิดนี่คือชีวิตจริงเลย
เป็นตำนาน
ฝาก
คือเล่า
ที่ยัง
ติดตามด้วย
มาเนี่ย
มีลม
นะครับขอบคุณและสวัสดี
เห็นภาพเลยเห็น
หายใจแล้ว
ครับ
ภาพเห็น
ก็